Scatter ต่อครับผม มาอยู่แล้วไม่ต้องล้วงโอ้โห ไม่มาครับ มายากจัดเลยช่วงนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
อ่ะกับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมเฮียป๋องเหมือนเดิมนะ นี่อยู่ในเกม Lucky Neko นะครับผมมาอีกแล้ว Lucky Neko ทุนห้าสิบ กดเองไม่ซื้อเหมือนเดิมไป เปิดมาอย่างนี้ก็สวยสิ เปิดมาดีจัด โอเค ยี่สิบ มาอีกไหลอีกไหลอีก สวยแปดสิบสาม ได้เลยแบบนี้ได้เลยมาแน่ๆครับ โอเคคิง สวย อืม โอเค โอเค สุดยอด ยอด ผ่านไปนาทีครึ่งนะครับผมก็ได้มาประมาณสองเท่า นะ ไม่มาเลยแบบนี้ ขอ turbo auto ไปสักสิบหมุนนะ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค แมวยากด้วยแบบนี้ โอเคไหลแยกต่อ สวย คลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม โอเค เข้า scatter ว่ะ เฮ้ย auto ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย bet สามด้วย ดู เจคิงครับ สวย สิบสิบ จบเลยแบบนี้ ตัวคูณก็ไม่มา ตัวจ่ายก็ไม่มา โอเค อีกสองหมุนครับ มาลุ้น <coughs> คูณสิบสี่เอง โอ้โห ตั้งนาน เฮ้ย แค่นี้เองเหรอ โอเค ขอวัดไปเบ็ดห้าเลย โห สวย สวยกว่า สวยกว่า scatter อีกจริงๆนะ โอ้โห ตัวคูณน้อยไปหน่อยโคตรเสียดายแบบเนี้ย อุ้ย อย่างเอาครับ เอ๊ คุชิ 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 อืม โอเค แล้ว scatter ช่วงนี้เข้ายากด้วยนะ โอเค อุ้ย สวย อันนี้มันมาเร็วไปนะ ตัวคูณยังไม่มา แมวยังไม่มาเลยนะ ดู โอ้โห โอเค อ่า ได้ลุ้น scatter ต่อครับผม มาอยู่แล้วไม่ต้องล้วง โอ้โห ไม่มาครับ มายากจัดเลยช่วงนี้ โอเค เจ็ดสิบไป เออ เออ สองสี่ศูนย์ โอเค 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 อืม ตอนโตไปอีกหกร้อย อืมอุ้ยแมวเต็มเลยทุกคน อืมแต่ไม่ไหลต่อ เพื่อ อ๋อ เบ็ดห้าสิบไป อ๋อ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าไปจัดให้เลย งามๆเลยนะ เกมใหม่ก็เร็วๆนี้ เดี๋ยวจะมาทีเดียวสองเกมเลยนะ ถ้าไม่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เออ พัดมาอย่างสวย ตัวคูณไม่มีครับ โอ้โห ดูคอมโบครับ เสียดายแม่งไม่มีตัวคูณทุกคน ดู นี้จบเลยนะ โอเค แยก สวย อื้อหือ คอมโบไหลยาวๆ จะได้กองไม่มีแถวสี่ เพื่อ เอา bet ร้อยไปครับ มา หัวร้อนแล้วนะ ยังไม่มาเลยนะ โอเค ไป แมม สวย แมมตกอย่างสวย หูยกอง กองไม่ลั่นครับ โอเค ช่วยชีวิต อืม หกร้อย ต่อ อืม แมวมาสักทีสิ อืม แมวมาสักที โอเค วันนี้ scatter เข้ายากจัดเลยนะ ไปครับ bet ร้อย bet สองร้อยไปเลย คนเรามันต้องวัดใจกันนะ โอเค ได้กองต่อครับ สวย อุ้ยสองพันสี่ เน้นเน้นหน่อหน่อ อ่า bet สุดไปเลย ไม่เป็นไรนะ เพราะวันนี้เราเอามาน้อย เราเอามาห้าสิบเอง แต่คิดน่าจัดทุนสูงให้ ต่อกันมาเยอะละ โอเค ห้าพันสี่ คอมโบต่อ ไม่มีคอมโบต่อเลยครับ โอเค สวยแมว อืม สี่พันแปด โอเค พอ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม Lucky Neko ก็ฝากกดไลค์คลิปติดตามช่องด้วยนะครับผม ทุนน้อยก็ นานนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจัดทุนเยอะให้นะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย